นี่คือภาพที่พี่กุนขแมร์ได้มาโชว์ธงในงานคอนเสิร์ตบ้านเราครับ และแน่นอนว่าคอมเมนต์ไม่ต้องถามครับว่าเป็นยังไง ลุกเป็นไฟแบบจุกๆครับ แต่ว่าถ้าผมบอกว่าผมรู้สึกเฉยๆกับภาพเนี้ยทุกคนจะโกรธผมปะอย่าเพิ่งครับ เดี๋ยวอธิบายก่อน let's go ซึ่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับ มีเทศกาลดนตรีที่ชื่อว่า EDC Thailand ปี 2025 ซึ่งเป็นเทศกาลดนตรี EDM ที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกาได้มาจัดที่ประเทศไทยบ้านเราครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่างานเทศกาลดนตรีแบบนี้ก็ต้องมีชาวต่างชาติ หรือไม่ก็ประเทศเพื่อนบ้านมา enjoy กับเทศกาลดนตรีครั้งนี้ด้วย ซึ่งวัฒนธรรมการชูป้ายหรือว่าชูธงชาติของประเทศตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับในเทศกาลดนตรีทั่วๆไป รวมถึงเคสของพี่แกด้วย เพราะว่ามันคือการสร้างสีสันหรือกิมมิคเล็กๆ เพื่อสร้างความสนุก ไม่ก็บ่งบอกว่าเรามาจากประเทศอะไรนั่นเองครับ อย่างเช่น คนเยอรมันไปเที่ยวเทศกาลดนตรีที่เมืองอังกฤษก็จะชูธงแล้วบอกว่า เอย yo I มาจากเยอรมันนะ มาเที่ยวที่งานเทศกาลดนตรีของอังกฤษด้วย เป็นยังไง หรือว่าอย่างประเทศไทยบ้านเราที่คนของเราเนี่ยไปเที่ยวที่งาน Tomorrowland ที่ประเทศเบลเยียม ก็มีการชูธงแล้วบอกว่าฉันมาจากไทยนะ เป็นไงเรามาดูงาน Tomorrowland ด้วย ซึ่งวัฒนธรรมอันเนี้ยเขาทำกันมานานแล้วครับ และเกือบทั่วโลกด้วยไม่ต้องห่วงเลยครับ ซึ่งไม่ใช่การชูธงนะครับ การชูป้ายของเขาเนี่ยแสดงถึงความสร้างสรรค์แบบเต็มระบบเลยครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นป้ายตลกตลกป้ายขอเพลงจากนักดนตรี รวมถึงนักดนตรีเองเนี่ยก็ยังเป็นคนที่ชูป้ายเลยครับ เอาดิ โดยสรุปแล้วเคสนี้พี่แกก็คงโดนรับเคราะห์ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เนื่องด้วยเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีกับประเทศเราเหลือเกินครับ และสิ่งต่อไปนี้ที่อยากให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ